สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่ผมคือเก่าครับนายต้นกล้านะครับมื้อนี้เปิดวัวยกโคมครับพี่น้องครับ มีวัวยกโคมนะครับคุณภาพดีๆครับพี่น้องครับวัวโครงนะครับลักษณะเป็นโครงจักหน้อยนะครับแม่โครงจักหน้อยนะครับลูกกำลังหีดนมครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้เป็นวัวสีเทานะครับออกเทาขาวๆนะครับพี่น้องครับเป็นวัวเครื่องโบ๊ทลักษณะดีครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ดีนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับที่ขาดก็คือน้ำเลี้ยงครับพี่น้องครับเอาไปใส่อาหารจักหน้อยนะครับพี่น้องครับหญ้าจัดๆนะครับโครงสร้างใหญ่ดีนะครับพี่น้องครับส่วนสูง 140 บวกนะครับโดยประมาณนะครับใบหู ติดมีขาดเล็กน้อยนะครับพี่น้องครับใบหูโบ๊ทนะครับตัวนี้ นะครับแข้งขาใหญ่ดีครับพี่น้องครับมีสีเต้านมนะครับ ลักษณะดีครับลำตัวยาวดีครับพี่น้องครับกล้ามเนื้อดีนะครับบั้นท้ายนะครับถ้าเติมเนื้อเข้าไปโอ้สุดยอดครับพี่น้องครับดูแข้งขานะครับ เนื้อหนังใส่ได้พอสมควรครับพี่น้องครับ เปิดยกโคมนะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งลูกสาวเขาครับงามๆครับพี่น้องครับ วัวตัวนี้เป็นวัวเครื่องโบ๊ทนะครับกกหางใส่ได้ครับพี่น้องครับสิ่งที่ขาดก็คือกล้ามเนื้อนะครับพี่น้องครับ วัวเกรดนี้ก็คือเสริมอาหารจักหน่อยนะครับไม่เกิน3ถุงนะครับใหญ่โตแน่นอนนะครับพี่น้องครับ เบิ่งลักษณะเอาครับพี่น้องครับบ่มีขาทกนะครับพี่น้องครับบ่มีขาทกเรื่องกล้ามเนื้อดีนะครับพี่น้องครับโครงสร้างใหญ่ดีแข้งขาใหญ่ครับพี่น้องครับ ลูกสาวออกมาแล้วครับพี่น้องครับนี่คือไฮไลท์นะครับพี่น้องครับ ไม่น่าเกิน4 เดือนนะครับโครงสร้างใหญ่ดีนะครับไดเมียสีแดงจัดจ้านนะครับกกหางใหญ่นะครับเครื่องโบ๊ทครับพี่น้องครับใบหูโบ๊ทนะครับกุดเขาหมู่บ้านเมื่อก่อนเนี่ยพี่น้องครับ ลำโตยาวไดแม่ครับพี่น้อง ลึงดีนะครับใส่ได้ สีก็ใส่ได้ครับพี่น้องครับ เปิดยกโคมนะครับตัวนี้เปิดยกโคมนะครับ โอ้โหลูกสวยจริงๆครับพี่น้องครับการแจกลูกสวยมากๆนะครับ พี่น้องเอาไปก็ใส่พอน้ำเชื่อดีๆนะครับพี่น้องครับ ถ้าวัวนะครับขออนุญาตแนะนำจักหน่อยถ้าวัวโครงสร้างแบบนี้นะครับ GF เนี่ย ไม่น่าอายนะครับพี่น้องครับแต่ว่าใส่พอดีๆเข้าไปนะครับโอ้กกหางนี่ใส่ได้ครับพี่น้องครับ พี่น้องสนใจโทรมาสอบถามครับ0644ครับพี่น้องครับ0644 867066 0644 867066บริการรับส่งพี่น้องทั่วประเทศไทยนะครับเปิดราคาใต้คลิปนะครับบริการรับส่งทั่วประเทศไทยบวกค่าจัดส่งนะครับพี่น้องครับกิโลละ ฟังดีๆครับพี่น้องครับกิโลละ15 บาทนะครับบวกค่าจัดส่งนะครับ ตอนนี้ทีมงานเราทำรถขึ้นมาใหม่แล้วนะครับพี่น้องไม่ต้องห่วงครับพี่น้องครับ ใช้ได้นะครับโครงสร้างใหญ่ดีลำโตยาวนะครับ โดยเฉพาะลูกเขานะครับ ได้แม่สุดยอดเลยครับพี่น้องครับสีดีต่างหากนะครับ รับไปคู่นี้ไม่ผิดหวังครับเปิดราคาเบาๆนะครับ บริการรับส่งทั่วประเทศไทยสนใจโทรมาสอบถามครับ0644 867066ครับพี่น้องครับ0644 867066นะครับ สำหรับคลิปนี้ ยาวพอสมควรครับสวัสดีครับ